สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fanboys
<laughs>
และนี่คือภารกิจการ recap คืนนับดาวใน EP ที่ 15 ครับผม
15เย่
EP ที่ 15 สนุกอีกแล้วเดินเรื่องเร็วอีกแล้วเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ใช้ชื่อตอนว่าหัวใจที่เว้าแหว่ง
อืม อืม
เราพูดถึงชื่อตอนก่อนดีกว่า
มันว้าวแหว่งทุกคนเลยนะถ้าดูจาก EP นี้
คืออ่ะในความหมายเชิงที่มันเปรียบเทียบอ่ะ เราเห็นนะว่าตัวละครทุกตัวมันมีหัวใจที่เว้าแหว่งอยู่คือมันยังไม่เต็มมันยังไม่มีใครที่แบบสมบูรณ์อ่ะ
อืม
สักทีอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ฉันกลัวคือการที่พี่นับดาวจับหัวใจ
อืม เออ
โดนแกล้งไปแล้วหนึ่ง
ไม่รู้ว่ามันแกงหรือว่ามันทิ้ง
นึกว่าเป็นโรคหัวใจ
message อะไรไว้ให้เราคิดหรือเปล่าไง
ไม่หรอก
แกงเรื่องอกหักหรือว่าจริงๆแล้วเขาเจ็บจริงๆ อันนี้ก็บอกไม่ได้ เราก็ไม่รู้ไง
ไม่น่า
กลัวว่ามันทิ้ง
ไม่น่าหรอก
Easter egg ไว้อย่างนี้ EP หน้ามา
เออ
นับดาวเป็นนู่นนั่นนี่ขึ้นมาโอ้โห เอาไปอีก
คือถ้านับดาวเป็นโรคร้ายอีกก็คือ นะคะ <laughs> คือนางต้องทำกรรมหนักมากเลยนะถ้านางจะอะไรอีกอ่ะ
เออ
แต่มัน
ไม่อยากคาดเดาไงอยากให้มันจบตรงนั้นอยากให้มันจบตรงมุกว่าอกหักแค่นั้นจบ
อืม ใช่
อืม
อ่ะหัวใจที่เว้าแหว่งเราก็จะมาเจอเปิดเรื่องมาสิ่งที่เรากลัวคือเรื่องของ มีนานับดาวแล้วคิมว่ามันจะไปยังไงเพราะเราเห็นว่ามี
มีนา ใช่
นับดาวถอย
ใช่
อืม
เอ้า <laughs>
แล้วมีนาก็ขอโอกาสด้วยไง
สรุป
ใช่
ใช่
อืม
แล้วจำได้มาว่าEP ที่แล้วเราคุยกันอะ เราบอกว่าเอ๊ะจะหาทางลงยังไงให้มีนาดีนะ
อืม
เออ
ไม่ต้องหาเลยจ้ะ
เราคิดกันไปใหญ่เลยนะเว้ย <laughs> ว่า ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่ามีนาจริงๆแล้วมีนามันเป็นคนซ่อนความร้ายไว้นู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้โอ้โห
เออ แม่จัดทางลงให้เลยจ้ะ
แม่
แม่จัดการแป๊บเดียว
แม่ แม่พาลงสวยๆ
เออ
smooth as silk มาก
แม่พาลงทางด่วนไปเลยจ้ะ
<laughs>
จบเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก
เออ
ฟรึบ
แล้วเป็นเคลียร์ปัญหาแบบ พลิกฝ่ามือเลยนะ เป็นการพลิกกลับหน้ามือเป็นหลังมือแค่นั้นเอง
อืม
มันเป็นการมองคนละมุมจริงๆเนาะคือเวลาคนเรามันเจอปัญหาเหมือนมีนาเจอปัญหาเรื่องเนี้ยก็จะคิดว่าเอ้ยฉันไม่เหลือใครแล้ว
อืม อืม
มีคิมหันอย่างเดียวเหลือแค่คิมคนเดียว
อืม
แต่สุดท้ายแม่เหมือนกับเป็นคนที่เดินมาบอกว่านี่ไงเหลือ พ่อแม่ไงเหลือครอบครัวไง โคตรง่ายเลย
อืม
จริง
แล้วจบเลยอ่ะจบแบบโอเคจบเลยอ่ะพ่อแม่มารับกลับบ้านเธอมันโคตรมีความสุขเลย
คือถ้าครอบครัวเข้าใจอะเนาะ
อืม
มันก็คือเนี่ยแหละ มันก็จบสวยอะถ้าครอบครัวเข้าใจ
อืม
แต่เขาทำอย่างเงี้ย ดีนะดีอย่างหนึ่งก็คือเขาทำให้เราเปรียบเทียบ เราเห็นเลยว่า นี่ไงพอมีปัญหาขาดที่พึ่งรู้สึกโดดเดี่ยว สุดท้ายยังมีครอบครัว
อืม
ที่เราให้กลับไปพึ่งพิงได้
อืม
และเขาทำให้เปรียบเทียบกับ แทนคุณเห็นปะ
อืม
อืม
พอแทนคุณรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีที่พักพิงแล้วจะกลับไปหาครอบครัวไม่มีใคร
มีแมว มีแต่แมว
อืม
แสดงว่าคนที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องเนี้ย
แทนคุณ
คือแทนคุณนะ
แทนคุณไงอืม
อืม
ฉัน
อืม
คือ
ตอนแรกเราว่าเอ้ยพี่นับดาวเนี่ยเอ้ยน่าสงสารจังเลยว่าแบบโดนกระทำมาตั้งแบบหลายอย่าง
อืม
แต่สุดท้ายพี่นับดาวอะมีคนดีรอบๆตัว
แล้วทับดาว
คอยให้ความช่วยเหลือตลอด
มีพี่สายหมอกด้วย
แล้วก็ยังมีพี่ชายยังมีแม่อยู่
อืม
ถูกแต่กลับมาดูที่แทนคุณดิ
ไม่เหลือใคร
ไม่มีใครเลยอ่ะ
โหฉากที่แทนคุณล้มก้มลงไปกอดมีมี่แล้วกล้องถ่ายคอนโดใหญ่ๆอ่ะแม่งโคตรน่าสงสารเลยอ่ะ
อืม อืมใช่
คือ คือต่อให้บ้านรวยขนาดไหนเนาะ แต่เหลือตัวคนเดียวอ่ะ
ใช่ และ
เงินมันไม่ใช่ความสุขอ่ะไม่ใช่ความสุขทั้งหมดในชีวิตอ่ะ เราจะพูดว่าเงินไม่ใช่ความสุขก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ายุคปัจจุบัน
เราต้องมีความเราต้องมีเงินนะเราก็มีความสุข
อืม แต่ว่ามันไม่ใช่ความสุขทั้งหมดของชีวิตคนอ่ะ
อืม
เนี่ยแทนคุณก็
คือ
แสดงให้เห็นแล้วอ่ะ
แทน
แล้วก็ขอชมอย่าง
แทนคุณโชคดี อืมที่ต่อให้แบบว่ามันมีความไม่สมบูรณ์หลายๆอย่างอ่ะแต่เขาไม่ต้องมาเครียดเรื่องว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรอันนี้คือ
อืม
อืม
สิ่งที่เออเขายังโชคดีอยู่เขายังดีเขายังมีตรงเนี้ย
อืม
มีบ้านมีข้าวให้กินเออมีบ้านให้นอน
อืม
มีข้าวให้กินทุกมื้อครบ
มีข้าวให้กิน
อืม
อืม
ไม่ต้องปากกัดตีนถีบเรื่องพวกนี้
อืม
อืม
ก็มาเว้าแหว่งเรื่องนี้แทน
ใช่
ใช่เรื่องครอบครัวแทน
เมื่อกี้พี่แชมป์จะว่าไงนะ
เขาจะบอกว่า จะชมอย่างหนึ่งสำหรับ เรื่องนี้ ก็คือ ถ้าเราสังเกตอะ EP แรกๆเห็นไหมตอนที่คิมหันมองฟ้าก็ตามตอนที่ แทนคุณมองฟ้าก็ตามดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะ
อืม อืม
อืม
และ EP ที่แล้วกับ EP เนี้ย EP ที่แล้วอะคิมหันอะ มองท้องฟ้ากับ EP นี้ที่ท้องฟ้าตรงคอนโดของแทนคุณอะ
อืม
ไม่มีดาวสักดวงเลยนะ
อืม
เขากำลังจะสื่อว่าตอนเนี้ย ประมาณว่าในชีวิตของคิมหันใน EP ที่แล้วกับ EP เนี้ยของแทนคุณน่ะจะไม่มีนับดาวแล้วนะ
อืม อืม
อืมหมายถึงอย่าง
อืมมอง
เอาหรอกจริงๆลืมใส่ดาวมา
EP เนี้ย
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
<laughs> คืนนั้นมีเมฆเยอะ
<laughs>
<laughs> เออมีเมคเยอะอะไรอย่างงี้
กราฟิกลืมใส่ดาว
ใช่
ไม่แต่มันชัดจริงๆเพราะว่ารอบที่แล้วอะที่คิมหันกับนับดาวเขาสวีทกันอะโอ้โหดาวระยับเลยแบบสวยมากจำได้ปะ
อืมอืม อืม อืม
ใช่ แล้วพอมาโดนบอกเลิกนั่นแหละดาวหายทั้งท้องฟ้าเลย
อืม อ่ะกลับมาที่นี่มีนานิดนึงเฮ้ยเราชอบ dialogue ที่คิมหันคุยกับแม่มากเลยนะที่คิมบอกว่าครอบครัวไม่ใช่ safe zone สำหรับทุกคน
อืมอืม
อันเนี้ยมันคือสิ่งที่บางทีอ่ะ เราว่าคิมอาจจะคิดไปก่อนล่วงหน้า ถามว่ามันจริงไหมว่าครอบครัวไม่ใช่
อืม
safe zone สำหรับทุกคนเราว่ามันจริงมันมีจริงๆบาง
ใช่
ใช่
ครอบครัวมันไม่ใช่จริงๆแต่ว่าเหมือนกับแม่ก็พยายามจะมองแล้วว่าเฮ้ย ลองก่อนไหมอ่ะ
จริง
แล้วพอเนี่ยสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันดี ดีมากด้วย
อืม
สิ่งที่เราชอบอย่างหนึ่งก็คือสายตาที่แม่มองมีนากับมองนับดาวอ่ะ
ที่พึ่งสุดท้าย
ต่างโคตรต่างเลยอ่ะ
อืม
ขาดจริงๆคือมองนับดาวรู้เลยว่ารักโอ้โหรักจังแบบ
อืม
รักเป็นลูกเลยแต่กับมีนาคือเมตตาสงสาร
อ่ะ เออมันมีความเมตตามีความสงสารในสายตานั้นนะอืม
ใช่แต่เป็นเมตตาสงสารที่ ไม่ได้รักแบบ เอ็นดู
เขารู้ว่าไอ้ว่าลูกเขารักใครอ่ะเอาจริงๆแม่รู้แหละว่าลูกรักใครอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนนับดาวอ่ะ อืม ใช่ ใช่
แล้วพอวันเนี้ยพอแม่แบบกลับมาแข็งแรงเนาะเข้มแข็งอะแม่กลายเป็นแบบเหมือนเป็นเสาหลักให้คิมได้เลยอะ
เนาะเป็นที่พึ่งให้ทุกอย่างเลย
ดีมากเลยอ่ะ
ด
ก็
ี
EP นี้แล้วไงที่คิมดาวมาเห็นปะล่ะ
อืม
ก็มีแม่นี่แหละ เป็นเสาหลักให้คิมได้เกาะเห็นไหมล่ะ
เหนื่อยไหมลูกแต่ละที
อืม
EP นี้ทำฉันน้ำตาซึมเลยนะ
คือ
แม่
อืม
ใช่ คือพอเราเห็นแบบเนี้ยเราแบบเรารู้สึกแบบโคตรดีเลย เพราะว่าเหมือนกับพอแม่เขาป่วยเนาะเขาเป็นซึมเศร้าใช่ไหม ความรู้สึกหนึ่งที่มันอยู่ก็คือรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า
อืม
แต่วันเนี้ยพอมันเป็นอย่างเนี้ยมันทำให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยนอกจากแม่จะดูดีขึ้นในด้านภายนอกแล้วอะ หน้าตรงหน้าตาการแต่งตัวเขาดูแบบกลับมาอยากจะดูแลตัวเอง มันเราเห็นเลยว่าเขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากกับลูก
อืม
ใช่
อืม
ใช่
มีค่าใช่ไหม
เขาถึงบอกว่าขอให้แม่ช่วยนะ
อืม
อืม
อุ้ยดี
เฮ้ย
มา ไป move กันต่อไปที่ ใครก่อนดี
เอานี่ดีกว่า ปรับอารมณ์บ้าง
อืม
อ่ะ
<laughs>
ฉันจ้องมาหลาย EP แล้วนะสองคนเนี้ย
คือตอนแรกสมมติฐานแรกคือคุณเป่าจะมาโกง
อืม
เอ้าไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่จ้ะ
มาจีบจ้ะ
EP ที่แล้วแล้วฉันก็ คนนี้แบบเอ๊ะยังไงอืมยังไงพอมา
อืม
EP นี้ชัดแล้วล่ะ
อืมเป่ากับเต็นท์ไหนเต็นท์ไปไหนแล้วเอ่ย มีแต่คุณเป๋า
ใช่ก็คือเป่ากับพี่สายนั่นเอง
อืมก็ดีนะ
อืม จับแก้มมาก็รู้แล้วทีเนี้ยชัดเจน100%เลยพอมีอันนั้นมา
เฮ้ย
อืม
ใช่
อืม
แต่ว่ามันเป็นการที่ <coughs> มันเป็นจุดที่ทำให้พี่สายอะ เปลี่ยนเลยนะจากก่อนหน้านี้จะเห็นไหม พี่สายจะแบบว่าไม่เป็นโลเป็นพาย
อืมอืม
พึ่งพาไม่ได้พอมาอยู่กับเป๋า แล้วเริ่มทำกิจการเนี่ยมันทำให้พี่เออ ดูเป็นสมกับที่เป็นพี่คนโต
เราสู้งานเห็นไหมจะทำจะมาเป็น
ใช
อืม
ผู้จัดการร้านแล้วจะ
่
เออ
ใช่จากเมื่อก่อนอ่ะคืออยากเป็นเชฟเท่านั้นต้องเป็นเชฟเท่านั้นอย่างอื่นไม่สนใจเลย
อืม
อืม
เขาไม่ได้แบบว่าเอาจริงๆจะพูดว่าเขาไม่เป็นโลเป็นปลายก็ได้นะเพราะว่าเขามีจุดมุ่งหมายของเขาว่าคือเขาอยากเป็นเชฟ
อืม
เออแต่ทีเนี้ยคือมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีไงแต่เขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนไม่ยอมหาทางเดินอื่น
อืม
เขาก็จะมุ่งอยู่ทางเดิมของเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยดูแล้วเขาแบบเป็นคนที่พึ่งพาไม่ได้สำหรับน้องไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เออแต่พอเขามาอยู่กับเนี่ยกระเป๋าเนี่ย มันเหมือนเขาความคิดเขาเริ่มเปลี่ยนเนาะ
ซึมซับจากเป่าปะ
เออซึมซับมาว่าเอ้ยการทำงานมันไม่ได้จำเป็นต้องทำงานได้แค่อย่างเดียวก็ได้
อืม
ใช่
พอแรกๆเป่าอ่ะเป่าอาจจะทำกับข้าวไม่เก่ง
ไม่เก่ง
อืม
แต่เก่งด้านบริหาร
บริหารเขาก็เห็นนะไงว่าเออคนเรามันก็
อืมแล้วพอเนี้ย
ทำได้หลายอย่างและตอนนี้คือเขาก็มาทำอาหารนะถูกไหม
ใช่ เราทำอาหารได้ดีขึ้นเราก็อาจจะเห็นว่าเอ้ยเขาก็
เออ อืม
น่าจะสามารถทำด้านบริหาร
บริหารได้เออ
ได้เหมือนกัน
ก็ตัดสินเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วเนาะที่เออไปลงไปบริหารงานเต็มตัวแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
ถูกต้องแล้วคืออย่างเดียวเรารู้สึกว่าพี่สายเองอะมีความมั่นใจมากขึ้นตรงที่เฮ้ยเขาเองก็เคยช่วยนับดาวได้เหมือนกันนี่ว่า
อืม อืม
เออ
อืม
เอ้ย
แล้วเขาก็พยายามช่วยด้วยนะ EP นี้ที่แสดงให้เห็นว่าเขาพยายามช่วยพอรู้ว่าน้องขายรถก็พยายามไปตาม
อืม ดีนะ
ที่จะซื้อรถกลับคืนมา
อืม ดีจะบอกเลยว่าเคมีพี่น้องคู่เนี้ยโคตรดีเลยปลาแปงกับใหม่อ่ะ
อืม
ดีดี
เนาะ
อืมก็คือเป็นพี่น้องที่รักกันน่ะ
อืม
รักกันดีอ่ะรักกันดีเลยอ่ะ
ใช่
อืม
มา
ครั้งเนี้ยมันเลยทำให้แบบว่ามีความรู้สึกว่านับดาวเนี่ยเริ่มที่จะ คลายกังวลในเรื่องของครอบครัวได้ละ
ก็เหลือแค่
แต่ที่เราบอกว่าเมื่อไหร่นับดาวจะมีความสุขสักที
เรื่องแค่เรื่องแม่ เรื่องแค่เรื่องแม่กับพ่อใหม่ใช่ไหม
ทีเนี้ย ใช่ ทีเนี้ยฉันว่าเรื่องแม่เอาจริงนะเรื่องแม่กับพ่อใหม่ถ้ามันได้เวลาของมันน่ะเดี๋ยวนับดาวก็จะเคลียร์ไปได้ง่าย
เคลียร์เอง
อืมอืม
ใช่
ๆแล้วตอนนี้คือพอพี่สายมาทำงานเป็นผู้จัดการร้านเองอะฉันว่าเดี๋ยวสองแรงพี่น้องช่วยกันน่ะก็ไถ่ไล่คืนได้เธอ
อืม
ใช่ไล่พ่อก็จะได้กลับมาเร็วขึ้น
อืม
อืม
นับก็จะได้มีความสุขสักที
อืม
อืม
ทีนี้มาลุงหนวดกันบ้างดีกว่าลุงหนวดกับแทนคุณ
ทั้งคู่เลยอ่ะ มีความลับทั้งคู่
คือมันคนมันมองต่างมุมนะเอาจริงๆทางตัวแทนเอ้ยทางตัวคิมหันเองเขาก็มองอีกมุมนึงว่าถ้าเขาพูดออกไปอ่ะ
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้นนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขารู้ว่าเขาคิดแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเป็น step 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 เขารู้แล้วเขาคิดไว้หมดแล้ว
คือสิ่งที่คิมหันทำเอาจริงๆสิ่งที่อลิสด่ามันก็ถูกนะที่คือคิมหันน่ะเรามองในมุมแล้วเรามองในมุมและปากของคิมหันว่าก็ห่วงนับดาวไม่ได้อยากจะให้รู้หรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆแล้วที่ไม่กล้าบอกอ่ะก็เพราะกลัวว่าตัวเองนั่นแหละจะเสียนับดาวไป คือจริงๆก็คือ
อืม
ใช่
นึกถึงตัวเองอ่ะก็เลยถูกอลิสด่าว่าห่วยไง
อืม อืม
ห่วยทั้งคู่
อืม
แล้วคราวนี้ตัวถ้าสมมตินะ
อืม
ถ้าเราเป็น คิมหัน ถ้าเธอเป็นคิมหันเธอจะทำไง
คือโคตรเข้าใจคิมหันเลยเป็นชั้นน่ะคือเอาจริงๆ มันก็นึกถึงตัวเองก่อนน่ะว่าแบบเฮ้ยถ้าบอกไปแล้ว
อืม ถูก
นับดาวเสียนับดาวไปฉันจะอยู่ยังไงวะ
เราจะเลือกที่จะไม่บอกดีกว่าไง คือมองใน pain point อ่ะเนาะ
ใช่ใช่ ฉันจะทำเหมือนคิมนะ ก็คือลุงหนวดจะหายไป
ใช่ จะหายไปเลยปล่อยให้หายไปเลย
แล้วความลับนี้มันจะอยู่กับฉันไปจนตาย
อืม
แต่ความลับนี้มันไม่ได้อยู่กับแค่เธอไง
จริง
แทนคุณรู้ไง
กูไม่พูดนะกูก็ไม่ยอมรับอ่ะ
อืม ใช่เอาจริง
ไม่ยอมรับไม่ใช่อ่ะก็ไม่ใช่อ่ะไม่รู้
อืม
มันมีวิธี
รู้แหละมันมีวิธีก็คือถึงบอกว่ามันมองต่างมองที่มุมมองไงถ้ามุมมองของคิมหันน่ะ
แทน มันมีวิธี
มันก็คือเลือกที่จะทำแบบนี้แหละถูกแล้ว
ที่จะบอกให้นั่นได้ แต่ถ้าเป็นฉันนะ
แต่ถ้ามองในมุมของแทนคุณเขาแทนคุณเขาคิดว่าควรจะบอก นับดาวจะได้ไม่ต้องมานั่ง คือแทนคุณน่ะในความคิดพี่นะพี่คิดว่าแทนคุณน่ะคิดว่าตอนนี้นับดาวอะกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ระหว่างคิมหันกับลุงหนวด ว่าตกลงแล้วตัวนับดาวเองอ่ะ ชอบคนไหนกันแน่
ทีนี้ ทีนี้ใจเธอคิดว่านับดาวคิดว่าลุงหนวดคือคิมหันปะ
คือถ้าดูจากมาดูมาจนจบ EP เนี้ย ก็น่าจะใช่ เขาแค่อยากเหมือนก็อย่างที่พูดกับ ชื่ออะไรแล้วนะก้อยอ่ะในเรื่องชื่ออะไรแล้วนะน้ำมนต์
อืม
น้ำมนต์
น้ำมนต์
ว่า เขามีในหัวอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นใครแต่เขาแค่อยากพิสูจน์แต่คำพูดถัดมานั่นแหละคือถ้าเป็นคิมหันเนาะ คือพอถ้าสมมุติว่านี่ขนาดคิมหันไม่ได้มายินคำพูดได้ยินคำพูดที่นับดาวพูดนะ นับดาวยังพูดว่าจะมีใครที่ไว้ใจได้อีก เนี่ยคือพอประโยคนี้ออกมา คิมหันมันก็อาจจะคิดแบบนั้นก็ได้ไงคิดแบบเหมือนเขาอาจจะรู้นิสัยนับดาวเองไง
อืม
ว่าถ้านับดาวรู้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเลือกที่จะ ลบแอคทิ้งไปเลย
ถ้าเป็นฉัน ฉันบอก อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด บอกไปก่อน
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อกล้วยปิ้งมาง้อ
เผื่อ ฟุก เผื่อฟุกว่าไม่ว่าโอเค มาสารภาพโอเคอะไรอย่างนี้สมมุติถ้าไม่โอเคปึ้งเออเดี๋ยวง้อเอาก็ได้อะไรอย่างนี้หรือถ้าเขายังโกรธอยู่ก็อ่ะห่างแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวไปเรียนก่อน ได้ทุนไปปารีส
ไปจัดนิทรรศการเฉย
โอ้ กลับมาถึงปุ๊บแทนคุณกับนับดาวแต่งงานกันเรียบร้อย
อ๋อเหรอ
ๆเออ้
โอ ยตายงั้นก็หาใหม่จากปารีส
ทีนี้ก็มาวกมาที่ ปมของฝั่งแทนคุณ คือโลกมันใจร้ายมาก <laughs> ไม่รู้โลกหรือคนเขียนบทโคตรใจร้ายเลย
คืออ่ะที่ผ่านมาเราเคยบอกว่านับดาวชีวิตยากจังเลยชีวิตแทนคุณก็ไม่ง่ายเธอ
คนแต่งเหรอ ไม่ง่าย เราเพิ่งจะมาเห็นว่าเขาไม่ง่ายจริง
ใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวมาตั้งแต่เด็ก
อืม
มีแมวเป็นคนในครอบครัวคนเดียวที่เหลืออยู่ พอมาวันนี้หลังจากที่อ่ะ เขาเรียกอะไรนะรู้ตัวเองแล้วแหละว่านับดาวก็ไม่ได้
ไม่เอาอ่ะ
เออไม่เอาตัวเองแล้วแน่นอนอ่ะ
มันข้ามไม่ได้จริงๆอ่ะคือพยายามแล้วแล้วนับ
อืม
เซ
ก็ข้ามไม่ได้อ่ะ
อืม
friend zone ข้ามไม่ได้อ่ะ
ใช่ก็คือเริ่มทำใจได้แล้วอ่ะ
อืม
หันไปมอง โอ้โห แมวตัวเดียว ที่อยู่กับเรามาทั้งชีวิต
นอนตาค้างอยู่แล้วเธอ
อืม
เฮ้ยแต่แมว acting ดีมากเลยนะ
ฉันว่าแมวปลอมป่ะเธอ
<laughs>
ไม่รู้ว่า
ทำไมเหมือนนะ
อันนี้ไม่รู้ว่าในการรับในการแสดงเนี้ยเขาเอามาจากไหนเขาเอามายังไงเขาทำยังไงให้ได้เป็นแบบนั้นอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เพราะว่าน้องก็คือนิ่งจริง
เออ
ใช
ก็คือ่ตอนยกมาก็คอตกเลยเห็นไหมล่ะ
ๆอืม
ตอนยกมาก็คออยู่แบบเนี้ย
น้องเล่นเก่งอ่ะ
ไม่รู้แมวปลอมหรือแมวจริงหรือแมวตายจริงคือเอาจริง <laughs> เนียนมาก
หรือแมวที่โดนวางยามาอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไม่รู้ว่าในวง
เออแมวหลับอะไรเงี้ย
แมวหลับแมวหลับ
เออหรือแมวหลับอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าในทักษะการแสดงเนาะเวลาเขาจะต้องใช้สัตว์ในการเข้าฉากอะเขาทำยังไงอันนี้เราก็ไม่มีความรู้ไง
อืม ถูกต้อง
เออ
แต่ว่าต้องบอกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มุมกล้องเหรอภาพ ทำดีนะ
อืม
เพราะว่าเอ้ยแมวอ่ะทำให้เรารู้ว่าอ๋อมีดอกไม้โรย
อืม
อืม
ทำให้รู้ว่าเอ้ยเดาได้ว่ามันตายแล้วก็ได้ฉายไปข้างหลังที่เห็นเป็นภาพพ่อกับแม่
อืม พ่อกับแม่เนาะเออแบบ หมดแล้วอ่ะก็คือเดี๋ยว
อืม
รูปแมวมีมี่ก็จะไปวางอยู่ตรงนั้นอีกคนหนึ่ง
อืมครอบครัวหมดเลยอยู่ตรงนั้นหมดเลย
อืม
หมดแล้วทีนี้ก็คือตัวคนเดียวแท้เออแท้แท้แล้วอ่ะทีเนี้ยแทนคุณอ่ะ
แล้วรูปครอบครัวที่
ใช่
มีนับดาวอยู่ข้างหลัง ก็คงจะต้องหยิบออกอะเห็นไหม
อืม
อืม
ไม่เหลือละ
แล้วดันไปความแตกเรื่องรถอีก
โอ้
อืม
นอกจากปิดประตูแล้วนี่ฝังดินด้วยเลยอ่ะคราวเนี้ย
ก็คือไม่ได้คือเอาจริงๆมันไม่ได้น้อยไปกว่าคิมหันเลยนะ
อืม
ทั้งคู่อ่ะเขาทำให้นับดาวกันมาตลอดแหละแล้วก็ไม่บอกไม่บอกอยู่อย่างเงี้ย
ใช
ใช่คือเป็น่คนที่ คือพยายามทำช่วยเหลือทุกอย่างแต่ไม่บอกส่วนแทนคุณอ่ะเรารู้แล้วเนาะว่าเขาทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไร5 ปีทั้ง5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาทำแบบนี้มาตลอด
แค่ว่าแทนคุณไม่ใช่พระเอกแล้วนี่
อืม
เป็นพระรองอะไรเลยใจคนดูไปเท่านั้น
อืม
แต่เอาจริงๆคือเราคิดมากแบบเนี้ย ถ้าเฉลยมามันอาจนับดาวอาจจะไม่โกรธใครเลยก็ได้นะเธอ
เออมาถึงก็แค่ไปบอกว่าขอบใจนะแกอะไรอย่างนี้
อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ
<laughs> จบกันเลยนะ
<laughs>
<laughs> ที่เราที่เรา
ที่เราเครียดกันมา
โอ้ยเดี๋ยวเห็นอกเห็นใจแทนคุณเนี่ย
ขอบใจนะแกแล้วอีพีหน้าคือจบอวสานจบอะไรอย่างงี้
จบกันเลยนะ เออเหมือนก็แค่ไปบอกว่าเดี๋ยวฉันจะใช้เงินคืนแกนะฉันขอบใจนะอ้าวจบ
ขอบคุณทั้งสองคนมากนะ
เออ จบเลยอ่ะเออแบบ
แล้วก็ฮะไปเราก็จะแบบ
แล้วก็
ไม่แต่ตามแต่บทตัวบทมันทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นกับแทนคุณไงรู้สึกแบบ
อะไรนะ น้ำมนต์เข้าสิ
สงสารชิบหายอ่ะขอหยาบนิดนึง
เอาจริงๆคือถ้าเราเป็นนับดาวเราจะโกรธแทนคุณลงเหรอก็ไม่โกรธไหมอะ
ใช่
ไม่
เอาจริง
ไม่โกรธหรอก
ไม่โกรธ
เราอะไม่โกรธเนี่ย
ๆเอาจริงๆนะถ้าเป็นเรานะถ้าเราเป็นนับดาวเนาะอยู่กันมาแบบนี้ตั้ง5 ปีแล้วเขาดีด้วยอย่างเงี้ย มีใจให้ไปนานแล้วนะ <laughs> เอาจริงๆอันนี้คือพูดกันจริงๆเลยเขาทำดีเขา
ใช่ไหม เออ
ดูแลเอาใจใส่แบบเนี้ยขนาดเนี้ย
เป็นฉันฉันเก็บของไปอยู่เพนท์เฮาส์นานแล้วค่ะ
อืมเอาจริงตั้งแต่ปีแรกแล้วมั้ง
เธอแต่บ้านคิมก็รวยนะเธอ
เออ
<laughs> เออ
เลื
<laughs>
ใช่
อกยากอยู่นะ
บ้านคิมก็รวยไม่แต่ตอน5 ปีนั้นคิมไม่รู้ไปอยู่ไหนไง
อืม
5 ปีที่เขาอยู่กับแทนคุณมา อืมคือเขาไม่ได้เจอคิมเลยไง
แต่เข้าใจนะว่า ก็ไม่ได้ชอบอ่ะก็ไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆอ่ะกับแทนคุณอ่ะ
เอออันนั้นมันเข้าใจได้ก็เหมือนคิมหันกับมีนาไง
มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
อืม
ก็คือไม่มีอะไรแล้วอะไรเงี้ย
ก็คือให้กลับไปไม่ได้แล้วกลับไปเหมือนเดิมก็คงไม่ได้เลย
ใช่ คือ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะที่คิมหันคบกับมีนาเราก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าสงสารมีนาที่มีนา มาดูแลเอาใจใส่เขาหรือเปล่าด้วยไง เพราะว่า
อืม
เนี่ย
ถ้าจะเราดูจากตอนที่เขาย้อนให้ดูแต่มันนิดเดียวอะเนาะว่าที่เขาไปเจอกันยังไงอย่างเงี้ยก็คือมีนาคอยดูแลคิมหันตลอด
อืม
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็มาบอกมาสารภาพว่า
ใช่ใช่
ขอให้เปิดใจให้มีนาหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าเออคิมหันก็เลยเปิดใจให้เปิดลองเปิดให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยสงสัย เออ
คือถ้าเราลองย้อนกลับไปดูอ่ะไอEP ที่หนึ่งเลยเราจะเห็นว่าที่มีนามาขอเลิกคิมหันเพราะคิมหันคือไม่ได้มีเวลาให้แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ
เออ
กลับกันเลยเวลาคิมหันอยู่กับนับดาวคือโอ้โหงานคืออะไรก่อน
ใช่ อืม ก็มีตัวมีนาเองยังพูดเลยว่าเหมือนคิมหันมีใครอยู่ในใจตลอดเวลา
อืม
เนี้ยตอนที่คบกันเงี้ยเออมันก็เลยเป็นไปได้ว่าตัวคิมหันนะก็อาจจะมีความสงสารมีนาในส่วนหนึ่งด้วยก็เลยยอมลองเปิดใจให้มีนา
อืม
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 แล้วก็ลืมเขาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ก็กลายเป็นว่าพอเปิดแล้วมันก็คือไม่ได้อะ
ประเด็นคือฉันอยากรู้ว่ามันจะลงยังไงวะ
เราอย่าเดาเลยเมื่อวานถามเมื่อวานดิฉันเดากันเนี่ย EP ที่แล้วไม่ใช่เมื่อวาน EP ที่แล้วอะเดากันเรื่องมีนาโอ้โหจะจบยังไงนู่นนั่นนี่จะลงยังไงเรื่องมีนานู่นนั่นนี่
เบรกครึ่ง
อืม
<laughs>
อะไรวะ <laughs> อันไหนที่เราวิเคราะห์กันซะโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการ
ก็คือ วิเคราะห์กันจัดใหญ่ จัดใหญ่เรื่องมีนาจะต้องทั้งอีพีจะต้องแบบโอ้โหดราม่าหนัก
อืม เออแบบ ต้องดราม่าอีกเยอะเลยเรื่องมีนานู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
สรุปแล้ว เบรกแรกเบรกเดียวเคลียร์จบเลยจ้ะ
<laughs> พ่อแม่มารับ
และเดี๋ยวดูนะ มันจะเป็นเหมือนกันกับคดีลุงหนวด
เออเนี่ยก็เลยคิดว่าที่เราวิเคราะห์
เบรกครึ่ง
กันเนี่ยคดีลุงหนวดคดีรถ ของแทนคุณก็อาจจะ
เบรกครึ่ง
เบรกครึ่ง
แล้วก็
เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งคาดการณ์ล่วงหน้า <laughs> เป็นดี
อีกสองเบรกครึ่ง อืม อีกสองเบรกครึ่งเขารักกัน
กันแล้วก็จบ
เออเป็นดีที่สุด
<laughs>
โอ้โห18 EP 18 EP เถอะ
อืม
อย่า
จริง
16เลย
18เถอะขอร้อง มันไปได้อีกอะคือเรื่องนี้เราพูดมาตลอดว่าสามารถทำเป็นซีรีส์ยาวได้เลย
อืม
คือดูไปได้เรื่อยๆก็เนี่ยเปิดปมใหม่แก้เปิดใหม่แก้เปิดได้เลยไม่ติด
อืม
มีปมมาได้ตลอดแล้วก็แป๊บเดียวแก้จบ
เดี๋ยวต้องแอบไปดูใน Twitter ของ GMM แล้วว่าตัวอย่างตอนต่อไปอ่ะมันมีคำว่าตอนจบวงเล็บไหม
เออ
ถ้าไม่มีก็แสดงอ๋อไม่ใช่16แหละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่น่า
ทีนี้เรามาพูดถึง ตัวของ บทและการแสดงกันบ้างวันนี้เราเห็นคราวก่อนเราเรียนการแสดงกับพี่ปอนมา101ว่าเฮ้ยถ้า ตัวละครหลักไปสัมผัสไปจับไปอารัมภบทกับสิ่งไหนมากๆอ่ะ
อะไรเยอะ
อืม
เดี๋ยวมันจะต้องมีอันเป็นไปกับสิ่งนั้น
ๆมีมี่อะคิดไปเลย
มีมี่ไงเออเธอพูดมาตั้งแต่เขาตั้งแต่นับดาวอยู่กับมีมี่แล้วใช่ไหมเออ
เบรกหนึ่งอ่ะ
เออ โอ้โหประคบประหงมมารูปมีมี่กันจังเลยแบบอื้อหือแล้วแทนคุณมัน
แบบ
แล้ว
จับมา
มีมี่มีซีนเยอะไงตอนนั้นอะ
อืม
จนแบบมีมี่ ต้องสักหนึ่งอ่ะ
ปกติไม่เคยให้แสง
ใช่
คือตัวมีมี่ก็กลายเป็นว่า เปอร์เซ็นต์เดียวในชีวิตของแทนคุณนะเนาะ
อืม
ที่ยังเหลืออยู่ ไปหมดเลยจ้ะ
คือ เราคาดเดาอยู่แล้วแหละว่ามันต้องมีมีมี่ตายอ่ะ แต่พอมีมี่ตายจริงฉันก็ร้องไห้อีกเธอ
อืม
สงสารไงคือ เราก็คือเรา ดูแล้วเราก็เอาใจช่วยแทนคุณมาเราก็ให้กำลังใจแทนคุณมาตล่อดเนาะว่า
ใช
อืม
นางไม่เคยสมหวังอะไรเลยเป็นผู้ปิดทองหลังพระที่แท้ทรู
เนี่ยแล้วสมัครงานก็ไม่ได้อีก
เอออีที่ทำงานนั้นก็ทำงานมาตั้ง5 ปีแล้วนะมึงยังไม่เอาอีกเหรอประสบการณ์เนี่ย
<laughs> อารมณ์เสีย
เออจะสงสัยนะว่าทำไมคือตอนเนี้ย แทนคุณนี่คือเป็นเจ้าของ นายทุนอยู่แล้วถูกไหมแค่จะเอา
เหมือนนางทำฟรีแลนซ์น่ะตอนเนี้ยเหมือนมีทีมทำฟรีแลนซ์อะ
เออน่าจะทำฟรีแลนซ์ เหมือนถ้าพูดได้ยกตัวอย่างในเรื่องก็คือเหมือนพระเอกอ่ะ เหมือนคิมหันน่ะมีทีมแล้วก็ไปรับงาน
อืม
อ๋อก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่เปิดเป็นของตัวเองเหมือนคล้ายๆกับ
อืม เขาอาจจะ
ไอ้ มินจุนไปเลยอะ
ยังดูแล้วอาจจะยังไม่มี connection พอไง ก็เลยต้องทำแบบนี้ไปก่อน
อืม
เอาโปรไฟล์ด้วยเอาหา
ก็ถึงว่าแบบ
connection ไปในตัวด้วยอะไรเงี้ย
จัดรายการแล้วก็ขายของเองเลยผลิต
โอ้โห
ไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นโปรดิวเซอร์ไงเขาไม่ได้มี
อืม
connection เกี่ยวกับอะไรพวกนี้ไง
คือนางไม่ได้รวยเท่ามินจุนนะที่นางจะมีโรงงานผลิตของเองอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ เอออะไรแบบนี้แล้ว
<laughs>
มีโรงงานมีซัพพลายเออร์มันไม่ใช่ตั้งปุ๊บแล้วทำได้เลยไง
อืม
อืมอืม
อืม นางอาจจะทำเป็น
ทีเนี้ย
outsource เหมือนปลายว่านั่นแหละ
ใช่ วันนี้อ่ะ พี่นับก็คือ เอาใจฉันไปเลย ฉันรู้สึกว่าการที่มีชีวิตเป็นแบบนับดาวอ่ะมันดีจังเลยอ่ะเธอ อย่า
มันดีมันดีอย่างเสียอย่างนะ
มันให้คือเขาเป็นคนนับดาวคนให้อภัยคนได้เร็ว แล้วก็เป็นคนที่ กระจายความ รังสีความแบบความ happy ออกมาตลอดเวลาใครๆก็อยากอยู่ด้วย
อืม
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 เออนะ
แต่เขามีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเขาไม่แคร์ตัวเองไง
เออเขาเก็บเนาะเหมือนที่น้ำมนต์บอกอ่ะ
อืม เขาแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเอง
แต่คนอื่น
อันนี้จริงๆเป็นข้อเสียนะ
อืม
อืมข้อเสียของเรานะถ้าเราเป็นคนแบบนี้
แต่วันที่นางทนไม่ไหวนางก็ชกไง <laughs>
<laughs> มีเพื่อนคอยช่วยคอยยุยงส่งเสริมอยู่ด้วยแหละ
อืม
อืมแต่คนรอบตัวนางดีหมดไง
ใช่ ทุกคนมีคนรอบตัวหมดยกเว้นพี่แทน
อืม
มีแต่ไม่ได้สนิทไง
ใช่เฮ้ยแต่ฉันน่ะชอบปอยกับอลิสนะมาน้อยแต่ก็พูด
เอาจริง
message สำคัญว่าเรื่องเนี้ยพี่ต้องเคลียร์นะ
อืม
เออ
เรื่องเนี้ยอลิสกับน้ำมนต์น่ะ
อืม
เหมือนเป็นตัวแทนเรา
อืม
ทุกครั้งเลยนะจะชอบมีแบบ message มีคำพูดอะไรที่มันแทนใจเราอย่างแบบว่าเฮ้ย เหมือนเราไปเป็นเขาแล้วเราถ้าคือถ้าเราเป็นอยู่ในเรื่องนี้เราจะพูดอย่างเงี้ย
อืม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 
เออ
แต่อลิสก็แสดงให้เห็นอย่างหนึ่งนะว่า ฉันรักพี่คิมนะ
อืม
แต่ฉันไม่ได้อยากได้เขามาเป็นของฉัน
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้รักฉัน
เป็นเมน
อืม
อืมอันนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าความรักอ่ะมันไม่ได้จำเป็นที่ต้องเอามาเป็นเจ้าของไง
อืม
เขาคอยสนับสนุนคิมหันทุกอย่างในการ เขาเรียกอะไรนะจีบ
งานด้วย
จีบ นับดาวอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แย้งไม่ได้ขัดเลยช่วยด้วยซ้ำทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนที่ชอบพระเอกอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ดี
เราไม่อยากคาดการณ์ไม่อยากคาดเดาอ่ะเอาจริง
เราพูดในสิ่งที่เราเห็น recap ในสิ่งที่เราเจอเดานิดๆพอเป็นน้ำจิ้มพออย่าเดาเยอะเก็บเสร็จหน้าทุก EP
เออ เออ ใช่
งงไปหมดเคย
พอเดาใหญ่ทีไรปุ๊บโอ้
มีคนมาเมนว่าพี่ๆเคยเดาอะไรถูกบ้างไหมคะโอเค
<laughs> ช่วยหายหน่อย <laughs> ช่วยหายเราหน่อยว่าเราเดาอะไรถูกไหม
ไม่เคย
<laughs>
ไปเรื่อยโอเคงั้นวันนี้นะครับ
โอเค
Channel Fanboy กับภารกิจ Recap คืนนับดาวใน EP ที่ 15 ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกับพวกเรา Channel Fanboy ในคืนนับดาว EP ที่ 16 ต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย